นะครับ พี่น้องเคยเห็นบอ นะครับ ผู้นั้นอยู่ท่านขางอาจารย์ใหญ่นี่ก็หนามดแค้นนะครับอาจารย์พี่ผ้าพรศิริกับมา เอาบุญน้ำน้องความบุญน้ำพี่น้องบ้านเฮาครับเอาบุญกฐินน้ำมนต์แคนวันนี้น้องพ่อน้ำแม่ครับ อาจารย์ขออนุญาตบัตรคำทักทายพี่น้องเฮาเนี่ย โอ้มวน
เอาขอโทษเด้อที่เอาดาบเป็นก้อนหัว เอามันปวดขาเลยอ่ะ โอ้ยดีใจพี่น้องเด้อที่พี่น้องกันมาเมื่อนี้เห็นหน้าเห็นตากันก็ดีใจผู้ที่ได้รับเขาละเจ้าเจ้าเอามาแก่คนบอก
เอามาฝากครับ
มาฝากล้างมาแก่ มาฝากคอยเจ้าคนเนี่ยบอก เออตาดีครับก็ถือว่าเฮาทำบุญน้ำกันร่วมกันสายบุญพี่น้องเออ ผมกับบุญนึกว่าฝันว่าจะได้มา ก็ได้มารับปากอาจารย์แล้วกันขึ้นจะมาเงาเงาเลยไหมมันอยากเห็นพี่น้องแต่ไรกู อ่าผู้ใดจะถือเลขเนี่ยตบมือมากันอ่ะ เออเราที่หนึ่งเรื่องคนละตัว อ๋อก็ติดถึก รถช่วยเก็บ สนรัฐบาลที่ไม่เงินให้เดือกันบอก คนบ้าเว้ยแต่มีเนี่ยว่าไปว่าก็โมจักอย่างนะสาธุเทวาบ้าก็อันเป็นสิ่งไหมอันเท่านึงนั่น คนมานอกกอกหน้าเราไปหน้าเราไปเห็นตะปูเนาะตะปูก็จะเอากระปิดเฮ็ดตะปูแหม บาดนี้ก็อ้ากระสันเฮ็ดไปนึงเห็นโถไหลว่ามาอยู่เราบอกลูกว่าก็จะไปขอเด็กก็น่าสิไปไหวนะบาดนี้ก็เลยเห็นเขาเจ้าเลี้ยงเพิงไหม เอากระปิดตีเลี้ยงกันไหมแล้วว่ามันตะปู แล้วก็จูดไฟขึ้นบ่ละจูดที่ใต้เทียนไหมเพิงมันก็ถือกินข้วนไฟกับตัวบาดสาธุ เออบาดเนี่ยบอกได้เรื่องไงเอ้ยเสียงตัวไหนเสียงเสียงมึงมึงมึงด้วยมันคืออย่างนี้แต่เสียงแท้ก็ไม่เห็นตัวเลยเคาะตัวไหนละพูดเลยเขินอึ้งว่าตามตามไปเขาว่าไหนอันนี้คือคนบ้าหวย ว่ากันไปพี่น้องจะเห็นเด้อ กับเมื่อแรกมีศิลปินนะเขามาหลายคนอยู่แต่ก็ผู้ใดแน่ก็ว่าท่านบอกซื้อดอกแกงเขาบอกมา ใครเทบอกมาสิมาดาสุนีว่าเป็น โดยเฉพาะพิมพ์ผ้าพรศิริ มาเนี่ยมาสเปิดโตเจ้าบ่าวนี่ละ คนหายมาอ้วนมาดอกเดียว กินเขากินดีดีตัวว่าของนอนเดี๋ยวดีตัวว่าของก็อ้วน อ่า ฮะ อ้วนก็เล็กน้อยไหม ข่อยว่าข้าเดี๋ยวข่อย เอาสวัสดีไปพี่น้องจังหวัดนี่ล่ะขั้นอย่างเดียวเนี่ย
บ่ได้คันจ้ะ
บ่ขั้นคือเก่า
เก่าซื่อๆเขิน เอาไม่กราบเสด็จกราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนเลยจ้าและกราบพี่น้องสุขุสุขคนเลยจ้าแล้วก็มีป้าพ่อสินะคะดีใจได้มีโอกาสมาพบปะพอกับพี่น้องถือว่าเป็นจังบุญละพี่น้องเนาะค่ะ
จะให้ไม่เราบอกคือ
วันวันทันได้ให้
แล้วแล้วต้องแค่อยู่ไหม
เป็นคนมีปิติค่ะว่ามีบ้างหน่อยก็ยังคนห้องไห้แต่ว่าพอได้ไห้เลยจ้า ขนาดพอได้ไห้เลยเนี่ย
ให้ก็ต้องที่ว่า
ค่ะเป็นจังบุญนะคะที่ยังบุญห่วงสางน้ำกันแต่ชาติก่อน
เออ
พญาปอนกุศลอยู่จังไดมาพอกันเนาะพี่น้องเนา ได้มีโอกาสมากับเป็นจังบุญละค่ะจังได้มีโอกาสมาพบมาพอ
อ่า ก็แม่นเลย
ได้มากราบครูบาอาจารย์พระอาจารย์นะคะแล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลกับมนแคนพร้อมเนาะค่ะผู้ที่มีใจเป็นกุศลเนาะค่ะถือว่าไม่ได้แต่เป็นจังบุญในพ่อกับแม่กับพ่อพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
อ่าแค่ แม่น ทุกคนทุกคนนี่ล่ะ
จ้ะ
อัน อันที่พี่น้องเจ้าไปใช้ก็มาที่ ใช่ล่ะ อันซุ่มหนากว้างๆไหม
ไม่
คนที่
เพราะก่อนกันต้นอ่ะ
เอาสี่คนหาคนใส่บัตรประจำตัวไปเดียวเนาะ
โอ้
หน้าคือกันหมดเลย
เป็นที่ใครบอกฟังอยู่ว่ามันแบบพิมพ์เดียวกันเลยค่ะ
อ่า โอ้ยจะมาสักเกิดมั่งห่วมพี่ห่วมน้องกันแท้ๆเบิ่งคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งวันไหนก็ดีใจนะสำหรับพี่น้องเด้อกับได้มาห่วมบุญห่วมทานกันก่อนพี่น้องมาเอาบุญกับข้าขึ้นมือเนี่ย
ค่ะ
คนมาเอาบุญธรรมดามาเอาข้าวสารหมดเลย
ค่ะ
อ่าก็จะว่าสีหน่อยสีหลายก็แล้วที่ได้พี่น้องสีอันอันนั้นอวยพรในบนพระเจ้าของเขาที่นั่งอยู่นี่เนี่ยมุนแค้นแกนคุ้นพี่น้องลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยแหละเด้อเพลงใดออกมากับซอยเสียซอยส่งเสริมเพิ่นแน่อ่ามันไม่ท้ายครับจะล้มหนาเงี้ยหนาเงี้ยบ่หั่น อีแม่หูกว้าง
หนายังไงอยู่
หูกว้างกับหูหน่อย มันสิบ่ได้ตาเดียวเท่าหรือ เอามือเล่นจะพอกันนะพี่น้องเนาะทักทายพี่น้องสังเกตล่ะพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งสุขหูสุขคนอย่าเกี่ยวอย่าไข่อย่าป่วยอย่าจน ทุกข์ให้มันหนีไปไม่แต่ความมีความรวยขึ้นมาด้วยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับพี่น้อง
สาธุจ้า
อ่าเบิงเบิงเบิงป้ายเด้อพี่น้องเบิงป้ายเด้อเบิงเบิงป้ายตำบลเจ้าของล่ะเขามานั่งต่อแถวเลย อ่าเขามาเขามาเขามานั่งต่อแถวเลย นะ ตำบลสั่งมิงบ่หรือตำบลยังนี่ยังบ่ทันหลายอยู่นี่มาสองคนนี่ สีแก้วสีแก้วนะ เอ่อนาพุทธเสียงนี้มีผู้เดียวจะเอาเมื่อใดบ่นอนเนี่ยเนาะ อืม เอามามันนับเวลานัดเพิ่นกันสี่โมงครึ่งห้าโมงพุ่นละนะเพิ่นมาก่อนเลยเอิ้นมาก่อนมานั่งก่อน นะ มนแค้นเพิ่นเขียดหน้าเขียดหน้ามันเข่าน่ะกินบ่เบิดเลยว่าซั่น ขายก็บ่ขายเฮ็ดจังได๋หลวงปู่เพิ่นว่าห้อยก็เอาปันพี่น้องตั้งตัวว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยเฮ็ดบุญกฐินปีนี้เพิ่นก็คิดฮอดพี่น้องอำเภอเลิง นะเอาไอ้อำเภอเลิงเฮาเลย เพิ่นสีได้ตั้งสามร้อยกว่าถุงบุญ นะก็เลยเกิดฮอดพี่น้องสิได้ตำบลละสามสิบ นะตำบลละสามสิบครัวเรือน นะตำบลใดไอ้ครบก้อนหมู่ตำบลใดครบก้อนหมู่สิได้ก้อนหมู่เอาเอานับกันบนรูปบัตรนี่ นับกันบนรูปบัตร เออตำบลใดครบก้อนหมูสิได้ก้อนหมูได้ห้านี่บาท เอา นับเอากันเด้อนับเอากันเด้อบาท อย่ามาเขาแถวมาเขาแถวนะผู้มาหอดแล้ว
ตำบลนี่ได้ยี่สิบเอ็ดละ ตำบลพุ่นมาส่งหลายก็มู
นะตำบลใดครบก้อนหมูได้ก้อนหมู
ตำบลสามัคคีส่งหลายก็มู
เบิ่งป้ายเบิ่งป้ายแล้วเขามานั่งต่อแถวเลย เบิ่งป้ายแล้วเขามานั่งต่อแถว นะเขาสิแล้วแต่เว้นมันหาเมื่อมันยังบ่ยากเมื่อ เมื่อถนนหนทาง วางน้ำท่วมนี่เพิ่นก็ไปแจกหลายเลย นะของมดแค้นนี่วางน้ำท่วมมันนึงก็เอาไปหลายหลายเขา นะปีนี้เพิ่นยังหมานเขาคักว่าจัง เออหมานเขาก็ขึ้นฮอดพี่ฮอดน้อง นะมาเด้อปวดผู้กำลังยางมาผู้สิมารับข่าวสารกับเขามานั่ง
วุฒิตำบลมีสามคนมีจัง
พี่น้องตำบลสามัคคี
พี่ใหญ่ เจ้าก็ย้ายบ้านมาอยู่ตำบลนี้
อ่ามามาหามาละเบิ่งป้ายเบิ่งป้ายเด้ออยู่ตำบลใดแน่นะเขานั่งต่อแถวเลย
เห็นบ่
อีแม่
บ่อัน ซุ่มซุ่มเฮานี่ตั้งสีบ่มาคือมีเท่านี้
กำลังสิมาอยู่
ตำบลหนึ่งมีสามคนนี่ ตำบล สีแก้วแหม
หลายอยู่ค่ะ
แต่ว่าบ้านแสดงว่าบ้านเฮาเนี่ยบ่มีคนถูกเข้าแม่นบ่
บ้านนี้ก็มี
เนี่ย
นายนายโยมผู้หนึ่งบ้านมาจากทางขอนแก่น
คือบ่มาก็ถูกไปสามคนตัวต้น
เพิ่นหูข่าวว่าบนแก้นสิแจกเขา
มีมีแต่คนถูกได้สามคน
มอบเขาเพิ่นก็สลาดไหม ได้แก้วให้ว่าได้แก้วบองมามอบให้พร้อม ได้แนวกินมามอบให้พร้อมพุ่น โอ้ยมันก็แล้วปั้นหยังล่ะได้เมื่อก็ไม่กินหล่นนั่น นะมีหอดแก้วบอง
เท่าไหร่ก่อน
เอาตำบลใดครบยกมือเด้อเชียร์กันละตำบลใดครบยกมือก่อนเลยได้ก่อนหมู่เลย
เออ แปดสิบหก เอาอีกสามสิบห้า
นะตำบลใดครบ
เออ
นะย่างเข้ามาย่างเข้ามา
เออ บอกอีกสามสิบห้าปีแล้ว ย่างหน่อย
ไปเอินเอากันไปเอินเอากัน
เอาตัว ห้ามเท่าเขานี่อีก
เอาซ้ำนี่แล้วนะ
<laughs> ซ้ำนี่ละ
โจได้ยินหน่อยอาจารย์
ฮะ
โจ
มาตำบลสามัคคีทั้งพี่ตำบลสามัคคีแถวที่สองพี่
เออโจได้อยู่ตัว โอ้
นะตำบลสามัคคีทั้งพี่
โอ้
ตำบลยังนี่
ตำบลกุดแฮ
ตำบลสีแก้วตำบลสีแก้วลำดับหนึ่งตำบลสีแก้วลำดับหนึ่ง
สีแก้วลำดับหนึ่ง ปู ปูยังบ่ ปูไปแล้วจี ไปเจ้าหึง มาส่งเฝ้าเถอะนะ เนาะ
เอารอเวลาถากันจักหน่อย
เออ คนเฮาแล้วบ่ทากันเว้ยมานำกันแม่
รอเวลา
แต่ว่าสิไปดูดอกบ่เราบ่ขึ้นมาแหม่ คัน <laughs> คันบ่ดีเดี๋ยวขึ้นมาแล้วเนาะ
แค่ไปใส่เรามาลองเพลงเลยนี่ที่ขันบอก
อืมแต่ว่าเจ้าจะเฝ้าเด้อ เอาอีกสามสิบห้าปี
เร็วมาลองเพลงเร็ว ลองเพลงถามพี่น้องไปน้ำเร็ว
อืม เอาละอยู่กับลูกกับหลานหลวนๆไง จับ
เพราะไงหนังก็มาทาเจ้าสัตว์
เอาเราเฝ้าเด้อ สั่งเราตัว
เอาเขาแถวเขาแถวเขาแถวใครฝึกมาหอดเขาแถว
เขาแถแล้วพี่น้องเอ้ย
นะมาเขาแถว มาเข้าแถว
นะ
ตำบลใดแน่ใกล้ครบแล้วตำบลใดแน่ใกล้ครบแล้ว
ตำบลหน่อยๆเขาขอตอบตำบลนั่นล่ะ
นับกันมึงดูนับกันมึงดู
รถตา
นับกันมึงดู
โอ้ ยพอกันเลย นี่ใครอยู่บ้านไหน
หนักเส้นมีบ่ได้เมื่อไงแล้วถามโมเนาะ ไม่ก็นั่งถามโมอยู่นี่แล้ว
ฮะ
หนักเส้นมี
ความสัมพันธ์นี้น้ำกัน
เด้เขามาอีกแล้วผู้ที่สองเขามาอีกแล้วเขามา
เอาสะพานไหนล่ะบาด เฮ้อมาสั่งมิงขอบคุณหลายๆแม่เอ้ย
เพราะว่ามันสิบ่เห็นกัน
กำลังมากำลังมา กำลังมาเรื่อยๆใจเย็นๆ
แห้งเท่าแห้งอายุหลายแม่ยามาสั่งปิ่นเถอะเนาะ ฮะ โอ้ยสมพร ได้หลายปันไดเลยอายุ
ฟังรู้มือได้ทุกเที่ยงเลยนะครับ
ฮะ
เจ็ดสิบห้าตัว
เจ็ดสิบห้า เอาอีกสี่สิบปี เด้อ สี่สิบปี แม่แม่ยังเกาะ
แม่คำพันธ์
แม่คำพันธ์ปูยังบ่
ยัง
เออนั่นปูมาบ่นี่
บ่
ไปหยัง
อยู่บ้าน
อยู่บ้านคือบ่มาเอาสองถุงแหม
ทางอำเภอมียังบอก
คันมาพอกันในสองถุงเลยไง
มีแนวบอก
เอาเป็นตัวเนาะ
ครับ ขอโอกาสกราบ
บ่เท่งหยังแม่เท่งหยัง
นมัสการพระอาจารย์ทองสา กราบนมัสการหลวงปู่บุญช่วงธรรมโคตโก
ฮะ โอ้ที่
ศิษยานุศิษย์วัดวังน้ำทิพย์
โอ้
ทุกท่าน นะครับ
รบกวนจี
นักร้องนักแสดงศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่
เออครับ บอกไปสลายพี่น้องในมนต์ในซึน
ท่านกำนันท่านผู้บ้าน
เอออยู่บ้านไหนก็บ้านนี่ถาม
พี่น้อง
ผมเออ
ชาวอำเภอเลิงนกทาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ
บ้านโนนหาด สร้างมิ่งโอ้
มื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมือหนึ่งครับมือ
ยาอยู่บ้านไหนยา
ทราช
ล่งบุญ
ฮะ
บรรทราช
บุญกฐินของ
ใกล้ใกล้กันยังบ่
ใกล้กันนั่น
มนแค้นแก่นคูน
ใช่ตั้งแต่บ่ปูมานำนี่เว้ย มันจะได้สองถุงไหม
มนแค้นแก่นคูนได้
มาสอง
บอกกับองค์หลวงปู่ว่า
นี่เพิ่นมาสอง
ตั้งแต่ปีกายพร้อมปีนี้พร้อมนะครับ
โอ้ที่เออสอง เออนั่นเออก็ดีแล้วนะนั่งต่อเออจะนั่งต่อกันเด้อ
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหลาย
คนที่ถาม
แล้วก็ เขาอยู่เล่าทางหัวเลื่อน เฮ็ดหน้าก็อาจจะยังบ่ทันได้เกี่ยว
สวัสดีครับ
เขา
ไปยังขาไปยัง
อาจจะบ่พอพร้อมทั้งนั้น
ขาไปยังมันบ่ถามว่ามันเป็นยังขา
มนแค้นเพิ่น ให้กับผมกราบกับพ่อแม่พี่น้องชาวเรื่องโลกาว่า
ขาจังบ่
ที่เพิ่นเป็นนักร้องฮ้องเพลงมา ที่ระดับการได้ซื้อมีซื้อมีเสียงมา
โอ้เนี่ย มันปวดตี
ก็ด้วยแรงเชียร์แรงใจของพี่น้องชาวเลิงนกทา ด้วยแรงสนับสนุนของพี่น้องชาวเลิงนกทา
มันงอได้บ่
เฮ็ดให้เพิ่น มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพนักร้อง
โอ้ห่วย
เพิ่นอยาก
อืม
ตอบแทน
อยู่บ้านเดียวกันตี
ถมบุญถมคุณ
โอ้เออ
พ่อแม่พี่น้องชาวเลิงนกทา
น้ำท่วมบ่บ้านห้อ
ที่ให้โอกาสเพิ่นมีชื่อเสียงนะครับแต่การตอบแทนคุณนั้นบ่มีหยังสิ
โอ้ตี
ดีไปกว่าสิ่งที่เพิ่นมีอยู่นะครับถือว่าเป็นน้ำใจอันสูงส่งเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหวานเขาเพิ่นก็เลยมีเขาอยากฝากพี่น้องชาวเลิงนกทา
เอาซะบ่เอาซุ่มหน้ากว้างๆ เอาคนหาให้มันหนาคือกันเดียวกัน
เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณแก่การสนับสนุน
เออสามคนสี่คนหนาเดียวกันเบิดหมดเลย
นะครับ นักร้องลูกทุ่งบ้านเฮานะครับจันมนแท่นแก่นคูนในมือนี้
โอ้
เพิ่นละบุญกฐินนะ
เออขอบคุณ หลายๆ
ขอเรียนว่าพี่น้องเช่าเรื่อง
ไปสลับพี่น้องบอกพยายามพี่ยามน้องไปสลับ
มาถึงมาร่วมทำบุญนะครับถึงมานะครับรวมรับ
คุณเลยมาถึงจะเพชรบูรณ์ผู้เลยเนี่ย ทั้งห้าร้อยกว่ากิโลมานี่ มาจากเมื่อเช้าหัวก็หอด
ศิษยานุ
ขอบคุณครับอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเอาบุญน้ำกันเอาบุญน้ำกัน
เรื่องเห็นความสำคัญ
แต่ว่า
ในพ่อแม่พี่น้องชาวเล่นลูกค้านะครับ
ครับผมครับผมครับผมรับคุยกับผู้เฒ่าจะเข้ากับที่ผู้เฒ่าก็งง
ต้องขออนุญาตกราบนมัสการขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับขอบคุณนะครับทีมงานนักแสดงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านม่อนแก้งจันพูน รวมทั้งศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่นะครับที่ได้เตรียมข่าวสารนะครับจริงๆแล้วก่อนนะครับยังเป็นข้าวเปลือกที่นะครับศิษยานุศิษย์ได้พากัน นะครับเอาไปแปรรูปนะครับขนมาเพื่อมอบให้พี่น้องนะครับจากใจจริงของนักร้องลูกทุ่งนะครับมนแคนแก่นคูนของศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ตั้งตาองค์หลวงปู่เชื่อนธรรมโคต
หูได้ยินบ่
มี
เอาแห้งๆหนักๆมันหูหนวก
ใส่หูเราดังๆ
ว่าแห้งๆหนัก
เออว่าแห้งๆมันหูหนวก
ครับ
ๆย่าอยู่บ้านไหน
ขอบพระคุณอย่างสูง
บ้านนี่ล่ะ
อย่างสูงยิ่งครับขอบคุณครับ
ฝากมาดัง
โอ้
เจริญใจนี่ มาหลายอยู่บ่ มาหลายอยู่บ่
หมู่เจ็ด
มาหน่อยเด้อ
มันไข่
อ้าวยังบ่แล้วแค่แกนพูดคนยังสิมีเพิ่มซ่องเพิ่มเงินให้พ่อ
มีความสุขความเจริญ
ทางว่าเอาตัวเมื่ออีก
จ้า
เดี๋ยวทีนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เรา
ได้รับ
เรียงของ
รับปากอาจารย์มาแล้วก็เลยมาทำบุญทำบุญ นะครับ
เจ้าหน้าที่แข็งแรง
มาหาบุญเจริญแล้วล่ะ
พ่อโบลบูกับเชียงใหม่บ้านอาจารย์บ้านม่วงแถวนี้ไอ้พูดหลายอยู่ตัวเรา
โอ้ที่
ปลามากกับนี่ยังอยู่กับนี่
ก็มาของลูกบ้านตัวเอง มาต้องมา
สิบห้าคนนี่สิบห้า
กันกัน
สิบหก
มาช่วยแล้ว
สิบห้าป่ะน่ะญาติญาติได้เบอร์ไหน มีเบอร์บ่
สารน้ำหลักกับมีเกียวหวังน้ำเลือด
บ่มีบ่ได้มีเบอร์
มีเกียวหวังน้ำ
เจ้ามีซื้ออยู่หั่น
แต่มาตะบนสีแก้วก่อน
ญาซื้อหยัง
แต่มาทางนี้ก่อน
แม่กำลาเนตรวง
นี่คำลาเลือดวง
เนตรวง
เนตรวง ปูยังบ่
แต่น้ำ
ไปใส่
เมื่อวันเก่าไปแล้ว
เอานางร่องนางร่องรับนางร่องรับ
เรียกบ้านเก่าแล้วสั่น
มันเมื่อวันเก่าไปแล้ว
เข้าไปหาเลย
ไปตะลุนเลยที
โอ้ยไปตั้งแต่แม่อายุห้าสิบกว่า
เท่านี้แล้วนี่เท่าไหร่นี่สาธุ
เก้าสิบหก
ตอนนั้นเลยจะให้ยกหลาย
บ่มีคนนั้นคนเดียวกันบ่มีไปเบิดแล้ว
เอาแก้วบอกไปน้ำแก้วบอกไปน้ำ
ลูกหลานมีบุญหอดพุ่นบ่เนาะยา
อยู่กับอยู่กับ
ให้คุณโอ
มีผัว
นี่ ลูกเต้าได้จะคน
เสร็จแล้ว
สิบห้า
เอาไปเริ่มออกเด้อมีแก้วบอกอีก
ป้าดยังเบิดบ่ยา
เอากองไว้ตรงหน้ากองไว้ตรงหน้า
ตายแล้วหกยังอยู่เก้า
ค่ะ
เอาปะโถ
ไปอยู่น้ำไฟลูกไปเมียมันก็อยู่น้ำอยู่สาวหลาบ่มีผัว
เดี๋ยวเนี่ย
กำนันแต่ละตำบลก็เช็คไปเด้อนะลูกบ้าน
ลูก
สาวหลา
ลูกหลานอายุเท่าไหร่
สี่สิบกว่า
รับของก่อน
สี่สิบกว่า
ไอ้ลูกนะกระไรผู้นั้น โอ้ยครับคนสักคน
ผัวมันก็โอ้ยลูกมันก็บ่มี
ว่าเอา ผัวติพ่อผัวติ
แม่ เอาเอาเดี๋ยวเทนึงเดี๋ยว
เชิญมานั่ง
แล้วทิมกันติ
ทีมกัน
อืม
มัน มันขามันกินยามามันขาหลายตีหลายมันกับมันห้นี
โอ ย
ไรขามันหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอยากอยากได้แนวอายุยืน
มันมันกระบอกเลย
อยากได้แนวอายุยืนเด้นะ
เอออย่าปาก
แม่น่ะร้อยสิบหกใหญ่น่ะร้อยสี่ปี
ครับเออเข้าไปนั่นแหละมันจะเลี้ยวขึ้น
แนวนี้
นั่งลง
แม่ร้อยสิบหก
นับของหนักเออนั่งลงเจ็บแขน
ร้อยสิบหก
เย้ยร้อยสี่ปี
เออ
นั่งลงเจ็บแขน
อ่า
งาเสียวร้อยเท่าไรร้อยสามสิบบ่
เออเอาแถวคุณก่อน
เดี๋ยวจะบุญแต่ก็
แถวนี้เชิญท่านในอำเภอกันแล้วกัน
เอาเดี๋ยวบุญแต่ทางใหม่
โอ้ยแมงไม่เท่านี้มันก็กัดหูขาดเท่าไหร่ เออโอ้ยยาเอ้ยเห็นโลก
เอาลงต้องเพื่อนแล้วเราจะเอาเต็มจะบอก
เห็นโลกก้อนลูกก้อนหลานกสิพานมาหลายเนาะ
อ่า
ตั้งแต่สมัยหามน้ำตามเขาคนเนาะยาเนาะ
โอ้ยแต่แต่ตั้งหูหมดแต่ตั้ง
อือ
ตีตีมือหยิบเอานุ่งไปโรงเรียน
เดี๋ยวทางนี้รอซ่อมก่อน
ปาดยาเอ้ย
แต่จะพูด
ก็สิ กับสมัยนี้เปรียบเทียบกันแล้วมันลำบากก็กันหลายบ่
คนละทีบแล้วกับสมัยนี้คนละทีบ
เออ เดินตามไปเลยเดินตามไปเลย
แต่กี่ตำหอดกลางคืนลูกหลายตัดส่งให้เพื่อนตัดเสือไอ้ผู้ดีแม่พ่อเป็นผู้ตัดแม่เป็นผู้หยิบ
เออ ปา
ส่งไปโรงเรียน
มีเข็นฝ่ายบ่
สวยสวย
เข็นฝ่ายตลอดแต่เข็นเข็นฝ่ายเฮ็ดเฮ็ดนุ่งให้ลูกนุ่งเข็นฝ่ายก็ขึ้นมาตีหนึ่งตีสอง
เออมาซ้อนตรงนี้ลูก เออเออมานี่มามามอบนี่เลย เออ
เออ
เออได้แล้วใช่ไหมเล็ก
ก็บ่ได้นอน
อ่าโธ่ เออตำเขาวะเนี่ยตำเขาวะ
ตามเขาตลอดเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงหลาน
ปะโธ่กะไถนาเก่าคุ้ยเนาะ
ก็
เออนั่น ไถนาเป็นบ่ยาเนี่ย
ไถนาเอง
ยานี่นะ
โอ้เออค่ารถเมื่อความ
แต่นั้นแต่ว่าได้ผัวไถนาเองขาดเองลูกกาเอง
อัปปะโธ่บ้ยเป็นหญิงเหล็กตัวนี้แหม
ทางนี้ยังไม่ได้เกี่ยวบองเกี่ยวบอง
เอ๊ะ สตรีเหล็กตัวนี้แหม
โอ้มีหอดห้องบาท
ว่ามันยิ่งตีเหล็กได้สตรีเหล็กหมายความว่าคนแข็งแรงนะ
ก็
เออโอ้ย
เออ มาแล้วครับ
มาในส่วนใหญ่ส่วนนี้มักอาหารแบบไหน
อะไรก็
มักแนวกินแนวไหน
เรียกกินได้
เรียกกิน
ตำบลนี้ตำบลอะไร
กบเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงบ่กิน
ตำบลที่สองนี่
บ่กิน
บ่กระแนวเลี้ยงบ่กิน
เออกินหยังบ่
น้ำแข็งก็บ่กินน้ำเย็นก็บ่กินกินน้ำ
อ่า
ร้อน
กิน
ครบแล้วไป
ต้มน้ำร้อนกิน
น้ำร้อน เออ กิน
ตลอด
เราตลอดมันนี่อาหารส่วนมากเข้าบ้านอาหารคืออาหารหยัง
มันเนี่ยมากับแนวบ่ได้เลี้ยงมาปูมาปลามากบมาแขดมาปูมาหอย
ตำบลสีแก้วเอาไป
ว่าจะบ่เลี้ยงวันทอง
เอาไว้แต่บ่เลี้ยงกินได้เวิร์ดหน่อไม้ทั้งหาง
เออ โอ้น้ำไม้ก็กิน
ตรงนี้ได้แล้ว
ผัก
หน่อไม้ก็กิน
ผักทั่วไปนี่ก็กิน
เออไปวางไว้ก่อน
กินไข่บ่แม่นแนว
ไก่กินบ่ไก่
ไปที่นู่นวัน
ไก่
ไก่เลี้ยงกินบ่
อ่าไปตำบลต่อไปตำบลต่อไป
บ่กิน กินอยู่ไก่เลี้ยงไก่ ไก่บ้านโอ้ไก่เลี้ยงบ่กินไก่
เออตำบล
ไก่เลี้ยงจังกิน
แต่สวยมาฝั่งนี้สวยสวยตามไปเรื่อยๆตาม
ยัง
เออสาธุให้ร่ำให้รวยเด้
บรรจุอยู่ ครับ
อจังไก่เหลืออยากได้กินให้ได้กินแต่ท่านได้ซื้อได้ขาย
โอ้ สมพร
ไว้เราจะได้รู้ว่า
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
สาธุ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 
ไม่แห้ง มีความสุข
ลูกหลานไก่เห็น
เออคนเดียวเอาคนเดียวก่อน
ผู้เฒ่าผู้โถเห็นผู้
คนเดียวก็คนเดียวก่อน
แก่นี่เห็นแข็งแรงแล้วผมภูมิใจผมดีใจน้ำตัว ลูกหลานว่ารบกวนทำนี่ล่ะเด้อ
โอ้บ่เป็นหยังจะเป็นแม่เมียมีผู้มา
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเนี่ยเด้
มีผู้มาถักมาตามมีผู้มาสอนมาถามแม่เมีย
อ
เมีย
เอาละให้
ให้ลูกหลานให้อยู่ดีแม่งเด้อเออ
เทวดาฟ้าดินคุ้มครองเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วย
ดีแม่ง
ครับครับครับผมครับผม
อายุมายืนคือแม่นี่เด้อ
จ้าจ้าจ้า มนแคนแก่นคูนกำลังแจกข้าวสารอยู่ท่านผู้ชมเด้อ มามื้อนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งเขา พี่น้องครับฮะ เอาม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 า เอาอยู่ดีมีแห้ง
ไอ้ใหญ่หนายานเลย
จ้าจ้าสละโอ้ยสมพรมาบุญน้ำกันเด้อ
เอาผมถ่ายรูปนะครับ
มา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  นั่นเอาบุญหลายใส่ ครับผมครับผมครับโชคดีครับ
เนี่ยบอกว่ามันสิลุกเนี่ยพอกันบอก
ยกก็เสีย เอา แจกแจกในน้ำมูกกัน
ซอยกันแจก น้ำพริก
ได้แล้ว โอ้ยน่าอะไรนะ
เอาอยู่แม่ค้า
จ้าจ้า
พี่น้องก็ไหวบ่ไหว
เออ
พี่น้องกัน
ที่เขาอยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านข่อยแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
จ้า
มันไปไสล่ะ
มันอยู่หันล่ะเมียอยู่หันล่ะ
บ่ว่าตัวมันอยู่นี่บ่
อยู่
ไปเห็นงานกันบ่
มันมาละตัว
โอ้ที่เดี๋ยวเกียกอันนี้น้ำมูกกัน
แก่นคูนนะคะเด้อมนแคนแก่นคูนค่ะร่วมกับ พิมพาบางศรีอาจารย์ใหญ่นายา
อาจารย์ใหญ่หมด
นะครับผม ใช่ล่ะ เอาพ่อใหญ่โชคดีเด้อหนึ่งสักคนเด้อจังกินน่ะ
ครับ
บ่แม่นเขาจะบอกว่ารักการกินที่จะได้หนึ่งสักก้อนจังกิน ก้อนสี่หนึ่งมาสักก้อน เออมาโอ้โทษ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  สาธุเด้อสาธุเด้อ น้องเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งเขาหน่อย
อาจารย์หมุนหมุนทางเดียวครับเดี๋ยวสี่เดี๋ยวสี่เอา
แม่นบอก
ได้แล้ว
เอา จ้าโอ้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อเอา อันนี้ข้าวเหนียวเลยเนาะ
หนึ่งสักวันเด้อ
เออก้อนสี่หนึ่งมาสักก้อนเด้อ อย่าหนึ่งแล้วจังมามาเด้ ต้อง ต้องมาสักก้อนจังหนึ่ง สาธุเอาแล้ว
ยังมีอีกสอง
เออ หนึ่งแล้วจังสีมามา บักลานี่ติดลูกเอา เอาลูกเอา ครบแล้วครบหรือยัง ครบแล้วเอาไปใส่บัตร
โอ้เป็นนางตากับตากับหลาน
เออ ไปเริ่มต้นไม้เริ่มต้นไม้ฮะ เริ่มพี่น้องเด้อ
แล้วแต่ข้าว
นั่น
โอ้ยปลอดภัยลูก
เนาะ
จะปลอดภัยลูกจะปลอดพระลำของสาม
อันยานี่แล้วว่า หนึ่งเขาก็ยังสิมามาพนันนี่แม่
นะครับตัวยานั้นแล้ววันหนึ่งวันจะมา
หนึ่งเขาก็สิมามา
โอ้ยเจ้าไปพ่อคุณ
โอ้ย
จะมาที่หลังอีก
เออบอกคนมา
อ้าวเดี๋ยวบอก เอาเสร็จแล้วกลับมาที่เดิมก่อนกลับมาที่เดิมยังเหลือตำบลที่มาทีหลังก่อน
มาก็สวย
ที่มาทีหลังยกมือ ที่มาทีหลังยกมือ ยกมือแต่นักขยับเข้ามา
มนแคนแก่นคูนนะคะกำลังเอาข้าวสา มาแจก
โอ้โหเจ้าหึง
นี่นี่ครับ
โอ้ยมาจากคน
เป็นศิลปินที่สมควร
เออเอาเจริญเจริญกันอะไร
มนต์แคนแก่นคู
เอาเห็นกันคือเขา
แล้วก็ข้าวสารตามไป
สมบูรณ์เว้ย
ข้าวสารตามไปสี่
ฮะ
ข้าวสารตามไปเลย
โอ้ยอนุโมทนาสาธุเด้อ
ที่มา นี่คือ
ยกมือสี่มาเข้ามา
เสียงทำมือ
เออ
บอกว่าสวัสดี เอฟ ซี นะ
ข้าวสารเข้ามา
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี
โอ้ครับสวัสดีครับผมเสถียรทับมือครับ
อ่า
วันนี้มากฐินหนองมนแคน
แมน
ครับผม
คุณ
ครับ
เออโดนแล้ว
โดนแล้วครับ
โดนแล้ว
จะพอกันอยู่ครับติดตามอาจารย์อยู่
เจอกันกัน
ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านได้เพีย
ครับผม
บ้านเจ้าอยู่ไหนของ
ศรีสะเกษครับ
ที่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
โดยมากเจ้าก็ที่กรุงเทพผมมั้ง
ก็ช่วงโควิดครับปัจจุบัน
แม่นบ่ สิไปเล่นน้ำจังมืออยู่
ได้ครับ
เออเออเออเพราะว่านี่เรียนจะคุยกันหลายแนวอยู่สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
คนบ้านเดียวกันครับมนแคน
บ้านเดียวกันจริง
ครับวันนี้
บัดเจ้าเราขอเบอร์โทรไปหน่อยเด้อ
ได้ครับ
เออเออเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำอยู่
ยังอยู่อยู่ด้วยกันเนาะ
ยืนรอก่อนยืนรอก่อน ได้ลูกหลาน เออลูกหลาน ขอบคุณสารบัตร แก้วซึ่งเลี้ยงเหมือนกันวัน ไป
ข้าวสารไปเราอย่าลืมมา
รอก่อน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  คนที่มาทีหลังยังไม่ได้ให้รอก่อน แต่ได้ทุกคนไม่รอทุกคนไม่รอรอก่อน เอาไปเลยรอไป ไหนบอกก่อนรอก่อน
เออได้
โอ้ยของเสีย เดี๋ยวรอก่อนคนมาทีหลังยังไม่ได้รอก่อน รอก่อนรอก่อน
บ้านไหน
โกสมที่สารคาม
มาไกลต้วนแหม
มาไกล
มาหลายคนบ่
พี่น้องที่มาทีหลัง
เจ็ดแปด
สิบ
สิบ
จ้ะ
เจ็ดแปดสิบโอ้โหแค่ร้อยไปตัวเลย โอ้ เออเอาเคยมาจากเชียร์ไปไง
มามา
มาวัดเนี่ย
อันวันนี้ไม่ค่อยมาสาขา
โอ้เออเออเอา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 ร้านร้านพึ่งบารมีเนี่ยเด้อใช้ใช้รูปน้ำเนี่ย
ใจ
ปูยังบ่ปู
ยัง
โอ้นั่นเรามาลำบ่
บ่
เนี่ย ไปยังอ่ะ
เล่าก็เป็น
ยากสิ
บ่แม่นเป็นหันใจบ่ค่อยดี
เอา บ่มีหยังดอกเจ้ามาแล้วก็เอาบุญไปฝากเราน้ำในเด้อ
จ้าจ้า
เออนั่นตัว
เจ้าก็อวยพรให้เราอยู่ดีมีแม่
เออก็ฝากไปหาปู่พุ่นละเด้อให้ปู่อายุมั่นขวัญยืนทั้งงานละ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยโรคภัยอย่ามาเบียดเบียน
สาธุสาธุ
งวดสิมาซื้อลอตเตอรี่ซะเด้อ
สาธุ
เดี๋ยวผู้ที่ไม่มีชื่อ
ไปให้ไปรับแขกคะ
จ้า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 
โอ้ยจะมันทายของเครื่องคนเทศซะเนาะ มันสิมุมหมดแล้ว มันจะได้แสดงบนนั่น ให้ก็ไม่กำแพงจะเป็นพวก
ผู้ใดได้แล้วไป เอานี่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 โอ้
ไทยศรีสะเกษก็สร้าง
นั่งนั่งบ่ได้จ้าจ้าเอา ต่อใส่ต่อใส่
เดี๋ยว
นั่น
เอามาทีหลัง
มีคนต่ออีกบ่บาท
หมดแล้วเดี๋ยวชุดนี้ลุกไป
อีกสองข้าวอีกสอง
ชุดนี้ลุกไปเดี๋ยวชุดไม่มานั่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องให้หลวงต้องให้หลวงปู่จัดระเบียบ
อืม
สาวๆนะคะ
คุณพ่อถามหาคุณพ่อเรียกหาไปไหน เดี๋ยวปวดซ่อง
เอาซ่องก็ได้
มามาหมดแล้วครับ ได้แล้ว เอาตบมือตบมือ แล้วเอาลูกมา แต่เหลืออีกหนึ่งบอกมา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 ข้าวสารข้าวสารสี่
แบกไว้นี่แหละจะพอไปใส่สิทธิหัวผู้ใดบ่ทันได้นะผู้ใดแล้วก็แบกไว้นี่ละ
เอาไปตัวเสื้อคนใหญ่หนัก
เออเตรียมทางหมูบ่ทันมานะ
เสื้อถือนี่ก่อน
เขาจะได้หัวว่าได้แล้วนะว่าแบกถ่าอยู่นี่
โชคดีโชคดี อ้าววัดนอกวัดนอก เอาเช็คจำนวนเขาดีก่อน
ใช้ก่อนไหม เอาไทยเอายานอยู่เดียวบ้างหัน ไทยตัวยังยิ้มไทยอยู่เลย
ฟังทางนี้ ไอ้ที่ ไอ้แต่ละบ้านแต่ละตำบลที่มาแล้วไม่มีชื่อ แต่ว่ามานะนะมีกี่คน นะที่มีชื่อ แต่ว่ามา มามาหาหลวงปู่อยู่นี่มา นะมานั่งอยู่กับหาหลวงปู่นี่นะ มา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  มาแล้วให้เวลาหานาทีแล้ว นั่งเรียกแถวนี้
แถวเรียงหนึ่ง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 
เป็นบอยแถวเป็นบอย แถวแถวเรียงกันเพื่อนมาประจำ
ครบแล้วไปทั้ง
อาจารย์หางแถวครับ
เออ
อาจารย์มักหางมันครับ
มักหางมักหาง ได้ไปได้ไม่ได้ไป นี่เด้ เอานี่ นั่น
สามครับอีกสามอีกสาม
อีกสามถุง เออ
เขาเอาไปวันนี้จะแสบนะ น่าจะไปมอบของเลย
เอาน้ำพริก
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณเด้อสาธุ
เอาไป
สาธุสาธุ
สิบถุงเลย ไปสิบถุง ห้าสิบลูกเอาไป นายยังละไอ้ไม้ไทยมากวะ ยังมัน บอกเรียนเนาะเอา เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไอ้ของพ่อใหญ่ เออซิป
ใช่กับปีไงกัน
เนี่ย
คือกันหมด ขออยากกอดแอวแล้ว
เออเอา
เบิ่งจะให้เฟซเพิ่น
เออเออน้ำฟอดเขา
คือกันอยู่เจ้าก็ได้
มานำกันละ
น้ำเข้าท่วมแล้วบ่
เศร้าแล้ว เศร้าแล้วเศร้าท่วมแล้ว
เออนะเอาตั้งไว้มอๆทั้งพี่ ตั้งไว้มอทั้งพี่